แม่ทัพภาคที่2สวนกลับทันที นะครับก็หลังจากที่มีประเด็นนะครับ กองทหารเขมรไม่กี่คนเนี่ยขึ้นมาที่ปราสาทตาเมืองธมเนี่ยนะครับก็มาร้องเพลงชาตินะแล้วก็มีผู้บังคับบัญชาของฝ่ายเขมรเนี่ย ขึ้นมาจากฝั่งเขมรนะครับแล้วก็มายืนชี้หน้าชี้โบชี้เบนะครับ ท้าทายกองทัพนะครับท้าทายทหารไทยนะครับว่าถ้ามึงยิงมากูก็ยิงกลับยิงเป็นยิงตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งอะไรประมาณนี้นะ ก็หมายความว่าคือกูไม่กลัวมึงเนี่ยมีอะไรให้เป่าใช่ไหมกูไม่กลัวมึง และอย่างหนึ่งนะครับทหารไทยบอกว่าตรงนี้มันเป็นแผ่นดินไทยและผู้บัญชาสั่งให้มาตรงนี้ ไอ้หัวหน้าเขมรนะครับหัวหน้าทหารเขมรก็บอกว่าถ้าคุณสั่งมายืนตรงนี้ได้ผมก็สั่งลูกน้องผมได้แล้วก็สั่งเป็นภาษาเขมรนะโจยคะเนียกระดอทมทมเข้าใจไหมโจยคะเนียกระดอทมทมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินลงไปข้างล่าง จากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรื่องนี้นะครับก็เข้าไปถึงหูแม่ทัพภาคที่2โอ้ต้องชื่นชมเลยนะ ผมชื่นชมแม่ทัพภาคที่2ท่านนี้มาก พอรู้ข่าวปุ๊บสั่งการปั๊บเลยนะ ถือว่าไวมากเลยนะครับไวมากๆมาถ้ากองทัพภาคที่3ถ้าได้เหมือนแม่ทัพภาคที่2สักเสี้ยวหนึ่งนี่ผมว่าแหมว้าแดงนี่อันตรายมากเลยนะว้าแดงเผลอๆไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้น่าจะขึ้นไปข้างบนเขาหมดแล้ว นะครับแต่ปรากฏว่าแม่ทัพภาคที่2พอรับทราบนะดูรายงานรับทราบจากการที่ทหารพื้นที่รายงานขึ้นมานะครับ ทางแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญศิลป์เนี่ยนะครับถ้าเอ่ยนามผิดไปขออภัยนะฮะ ก็คือหมายความว่าท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วไอ้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยมันมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่มีอะไรอยู่นะครับและทางเขมรเองเนี่ยก็ขออนุญาตขึ้นมาเลยฮะมากราบไหว้มาสักการะมาบูชาอะไรอย่างเงี้ยก็มีการขึ้นมาอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่ว่าปกติมาก็คือมาเคารพสักการะเท่านั้นเองไม่ได้มีการมาร้องเพลงชาติแต่ว่าคราวนี้เนี่ยทหารเขมรแม่งเล่นขึ้นมาร้องเพลงชาติเลยแม่ทัพภาคที่2เราก็หัวไวมากเลยนะครับก็บอกว่าขณะนี้กองทัพภาคที่2เราได้ทำหนังสือประท้วงไปแล้ว นะครับก็ดีครับก็ดีผมถือว่าท่านประท้วงท่านก็ประท้วงไปนะฮะแต่ว่าผมชื่นชมท่านด้วยความรวดเร็วท่านสั่งการเร็วมากนี่เลยครับกองทัพมันต้องอย่างนี้ฮะมันต้องมีแม่ทัพแบบนี้กล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะสั่งการไม่ใช่เอะอะไรก็รอแม่งเบื้องบนรอเบื้องบนรอส่วนกลางรอก่อนนะเรายังรักกันอยู่นะไม่มีอะไรเราประท้วงมาแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วนะจนมาถึงรุ่นผมก็ยังประท้วงอยู่ ไอ้อย่างนี้ใช้ไม่ได้ นะครับต้องแม่ทัพภาคที่2ท่านนี้ครับพอทราบข่าวปุ๊บนะครับทำหนังสือประท้วงเลย <laughs> แต่ในขณะเดียวกันที่ท่านทำหนังสือประท้วงท่านก็ได้มีนะครับบัญชานะฮะสั่งการไปยังผู้ใต้บัญชาว่าให้ไปอยู่ตรงนั้นให้ไปเฝ้าดูตรงนั้นนะครับและคอยระมัดระวังและที่สำคัญนี่นะครับท่านแม่ทัพภาคที่2ท่านเนี่ยพูดจานี่โอ้ยเหมือนกับรู้แก้วอ่ะเหมือนรู้แก้วเขมรเลยเหมือนกับท่านศึกษาประวัติศาสตร์พระวิหารมายังไงอย่างนั้นเลยนะอันนี้ผมชื่นชมท่านเลยนะท่านบอกว่าการที่ไอ้เขมรเนี่ยขึ้นมาลักไก่ร้องเพลงชาติข้างบนในแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับทางเราก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่า มันขออนุญาตขึ้นมาเนี่ยเพื่อมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจู่ๆเสือกมาร้องเพลงชาติประเดี๋ยวมันจะเอาคลิปของมันเนี่ยนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปก็คือหมายความว่าที่เราเสียพระวิหารไปก็เพราะว่าอะไรครับเพราะเขมรเสือกไปยืนนะเราปล่อยให้เขมรไปยืนถ่ายรูปแล้วมีธงชาติเขมรอยู่แล้วมีไอ้พวกฝรั่งเศสยืนอยู่และเราไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยโดยไม่มีธงไทย เขมรจึงใช้ตรงนี้เป็นข้ออ้างว่านี่ไงฝรั่งเศสก็อยู่ไงเป็นการยืนยันว่าปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นของเขมรฉะนั้นเขมรมันก็เล่นลูกไม้ตื้นๆมันก็มาไม้เดิมอีกแต่เขมรมึงรู้ไว้นะครับ มึงรู้เอาไว้อย่างหนึ่งว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นภาคีกับศาลไอศาลสกปรกนะฮะที่อ้างตัวว่าเป็นศาลโลกเนี่ยเราไม่ได้เป็นภาคีแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับถึงมึงแน่จริงพรุ่งนี้มึงขึ้นมาร้องเพลงชาติใหม่ นะครับไอ้เขมรถ้ามึงแน่จริงพรุ่งนี้มึงขึ้นมาร้องเพลงชาติใหม่ อย่าทำตัวเหมือนหมานะมาลอบกัดเดี๋ยวโดนซีซ่าเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะร้องไห้เหมือนเดิมร้องไห้ในประเทศไม่ว่าไม่มีใครสนใจไปร้องไห้ที่ UN นะครับแล้ว UN เขาก็ถามว่าเอาตกลงนี่มาร้องไห้ทำไมเนี่ยทำไมเรางอแงอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็มากล่าวหาว่าไทยไปยิงจรวดใส่ยิงระเบิดใส่ยิงปืนใหญ่ใส่ไทยบอกอ๋อไม่ใช่หรอกพี่ไอ้เฮียนี่เขายิงมาก่อนนี่คลิปหลักฐานมีครับเขาก็เอาหลักฐานให้ดูเป็นคลิปวิดีโอ พอเขมรเจอจับโป๊ะได้ก็ร้องไห้ทันทีเลย นะมันมีคลิปตั้งแต่เมื่อไหร่วะโอ้โหตายถ้าไม่มีคลิปนี่เขมรชนะเลยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เขมรทำไปเมื่อวันที่17ที่ผ่านมาเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะใช้รูปแบบเดิม คือไปยืนร้องเพลงชาติพอไปยืนร้องเพลงชาติเสร็จจะไปฟ้องศาลโลกแล้วก็บอกว่าตรงนี้เป็นแผ่นดินเขมรเราเคารพธงชาติทุกวัน นะครับก็ฝากถึงเขมรนะฮะประเทศมึงเนี่ย นะครับไม่ได้มีวันเจริญหรอกเพราะมันมีแต่โจร ไอ้ฮุนเซนก็โจร ไอ้ฮุนมาเน็ตก็โจรไอ้ฮุนมานีก็โจรไอ้ราชวงศ์ฮุนมึงอะ โจรทั้งนั้น นะครับรวมถึงพลเมืองมึงพลเรือนมึงทั้งหมดแม่งก็โจร ทหารก็เป็นโจร ไม่ต่างอะไรเลยประเทศมึงไม่ควรจะมีอยู่ในแผนที่โลกนี้ด้วย ประเทศมึงควรจะเป็นทางผ่านของน้ำทางผ่านของทะเลให้โลกเขาได้เจริญได้แล้วไอ้เขมร นะครับสำหรับคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนช่องเราก็จะมีนะครับ QR Code ให้นะครับ สุดท้ายนี้ผมขอชื่นชมกองทัพภาคที่2ชื่นชมแม่ทัพภาคที่2ท่านไวมากนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทหารกองทัพภาคที่2นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับท่านแม่ทัพภาคที่2ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ